วันนี้ จะ เสนอความคิด เป็นการให้ความคิดในเรื่อง เข้าพรรษา ฤดูกาลเข้าพรรษา เป็นฤดูกาลที่ฝนตก เป็นฤดูฝน คำว่าพรรษาหรือ วสาแปลว่าฝน ฤดูฝน เป็นฤดูกาลที่เดินทางไม่สะดวก ประการหนึ่ง เป็นฤดูกาลที่ สังคมเกษตรกรรม ที่เป็นเกษตรกรทั้งหลายนั้น ต่างก็ทำไร่ทำนาทำสวน อาศัยน้ำจากธรรมชาติคือน้ำฝน แต่ลำพังการเดินทางไม่สะดวกนั้น ส่วนตนเห็นว่าไม่ใช่หลักสำคัญ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ทำงาน ไม่ได้เกรงกลัวกับความลำบาก ไม่ได้เกรงกับความเหนื่อยยาก เที่ยวไปในการสอนในการบอก ความดีงาม บอกวิธีการใช้ชีวิตที่ดีงาม เรียกว่า บอก การดำรงชีวิตที่ดีคือบอกพรหมจรรย์ ไปตามนิคมน้อยใหญ่ต่างๆ ไม่ได้เกรงความลำบากความเหนื่อยยาก ฝนจะตกแดดจะร้อนไม่เป็นอุปสรรค สำหรับการทำงานของ ศิษย์ตถาคต แต่ที่ ให้หยุดพักนั้นเนื่องจาก ประชากรกลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชน มีการทำการทำงานทำไร่ทำสวนทำไร่ทำนา เขาไม่พร้อมที่จะมา สนทนา มาฟังธรรมะ ฉะนั้นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าก็เลยว่าเอาละเราหยุดพัก การหยุดพัก นี่ว่าหยุดการเดิน หยุดการเดินทาง แต่เร่งการเดินธรรม ไม่ใช่หยุดพักเพราะว่าหนีฝน ไม่ได้หยุดพักเพราะกลัวแดดร้อน กลัวเปียกกลัวร้อน เปล่า แต่เป็นการหยุดพักเพราะประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปพบ ไปสอนไปสนทนาไปบอกธรรมะ ไปบอกแนวทางในการดำเนินชีวิต เขาทำไร่ทำนาทำสวน ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะว่า ยึด ประชาชนเป็นสำคัญ ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่า ในสมัยหนึ่งนั้นมีมานพ ต้องการที่จะฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ตั้งใจจะมาฟังธรรมะให้ทัน แต่ตอนกลางวันก็ไปประกอบกิจ ในการเลี้ยงสัตว์ พอได้เวลาค่ำก็วิ่งกระหืดกระหอบ เหงื่อไหลไคลย้อยมา หน้าตาอิดโรยเหนื่อย แต่ก็มา ตามที่ตั้งใจตามที่รับปากไว้ ว่าจะมาฟังธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าได้เห็นอาการ ก็ถามว่า ไปไหนมาทำอะไร พอรู้ความเป็นมาเป็นไปว่าไปเลี้ยงสัตว์ สัตว์หาย ข้าวก็ยังไม่ได้กิน น้ำยังไม่ได้อาบ เกรงจะไม่ทันพระองค์แสดงธรรม ก็รีบมา พระพุทธเจ้า ตรัส ให้ มานพกลับไปอาบน้ำทานข้าว ให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาฟัง สะท้อนให้เห็นว่าพระองค์ได้เห็นความสำคัญกับความพร้อมทางร่างกาย อาหารความหิว อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการฟังธรรม สำหรับพื้นฐานของคนโดยทั่วๆไป อาบน้ำทำความพร้อมทางร่างกายเรียบร้อย ก็กลับเข้ามาฟังธรรมะ ในกรณีที่ อยู่จำพรรษาก็ ทำนองเดียวกัน การเดินทางลำบากของ ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไม่เป็นอุปสรรคต่อ ศิษย์ตถาคต แต่ว่า กลุ่มเป้าหมายที่จะไปเผยแผ่ธรรมะ ที่จะนำธรรมะไปพูดไปคุยทั้งๆที่ โดยพื้นฐานของสังคมนั้นไม่ได้เป็นชาวพุทธมาก่อน เขาไม่ได้เลื่อมใสพระพุทธศาสนามาก่อน ไม่เหมือนกับมานพที่มีความตั้งใจ ขนาดมีความตั้งใจพระองค์ยังต้อง พิจารณาองค์ประกอบในแง่ของความพร้อมทางร่างกาย ทานอาหารอาบน้ำให้ ร่างกายมีความพร้อมก่อน ก่อนที่จะมาฟังธรรมะ นั่นมือระดับพระพุทธเจ้า แต่สำหรับพวกสาวก แน่นอนสาวกในยุคนั้นเป็นมีคุณภาพเป็นพระอรหันต์ แต่ก็ต้องคำนึงถึงประชาชนที่เราจะเข้าไปหาเขา เขาไม่ได้มีพื้นฐานเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา เขาไม่รู้จักพระสงฆ์ เขายังไม่ต้องการที่จะฟัง แต่จะเดินทางไปพบปะเขา ไปให้เขาได้ยินได้ฟังได้เห็นว่าคำสอนพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไร นำพาธรรมจักรไป คือหมุนธรรมไปกับพุทธสาวก กับสาวกของพระพุทธเจ้า ไปด้วย แล้วก็หมุนธรรมไปด้วย นำธรรมไปด้วย นำธรรมจักรหมุนไป หมุนไปที่ใดก็จะเกิดแสงสว่าง เกิดสติปัญญา เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เป็นความร่มเย็นเป็นสุขด้วยธรรม วันนี้ก็จะเป็นวันที่วันโกนก่อนที่จะเข้าพรรษา วันพรุ่งนี้จะเป็นวันอาสาฬหบูชา วันโกนเพิ่งโกนผมเสร็จ ก็จะมาทำข้อคิดทางธรรม ฝากถึงท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ในเรื่องเกี่ยวกับการเข้าพรรษาเป็นคลิปที่ 1 ขออนุโมทนา นี่จะยาวหน่อยจะเอาไปลงใน YouTube